มาเด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ได้ ส้มตำปูปลาร้ามาเด้อพี่น้องนี่ซื้อมา ข้าวเหนียว ห่อละสิบบาทได้หลายเด้อพี่น้องนี่ ข้าวเหนียว โอ้ส้มตำสามสิบบาทปูปลาร้า เอาแบบเผ็ดๆ มามาพี่น้องมากินส้มตำ ก็มีปลาย่างนี่พี่น้อง ปลาย่าง แผ่นละสิบห้าบาทพี่น้อง มีผักผักหลายอยู่ ผักบุ้ง อันนี้เขาเอิ้นผักอย่างพี่น้องนี่ จักเขาเอิ้นผักอย่างเหรอจำบ่ได้แล้ว แต่แซ่บพี่น้องมามามากินข้าวนำกัน เอาแบบเผ็ดๆเลยสั่งแบบเผ็ดๆสามโลกเลยเพื่อนว่า ว้าปูปลาร้าหอมหอม หอมหอมพี่น้อง มามาพี่น้อง ปูปลาร้าปลาเผ็ดๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลา ข้าวเหนียว มามาพี่น้องมากินข้าวข้าวเที่ยงด้วยพี่น้อง มาที่ขายของกัน อืมแซ่บ อืม แซ่บหลาย ปลาย่างแผ่น ปลาสิบห้าบาท อือหือพี่น้องเอ้ย เอาแบบเผ็ดๆสามลูก อืม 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 อืมพี่น้อง ปลาแดกเป็นตอนนะพี่น้อง เป็นตอนเป็นชิ้นเลยปลาแดกเป็น อืมเขาเอิ้นผักหยังพี่น้องคอมเมนต์มา ไปหูคอมเมนต์มา ป้าปลาแดกเป็นตอนนะพี่น้องเอ้ย ปลาแห้งสดกับน้ำเลยน้ำไหลเพิ่นให้น้ำไหล อืม อืม อืมพี่น้องแซ่บ อืม สุดยอด อือหือ อืม มะนาวเพิ่น อืม อืม มามา สดน้ำพร้อมพี่น้อง อืม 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 สุดยอด อืม แซ่บ ปลาแดกเป็นตอนพี่น้อง อืม พี่น้อง อืม รู้สึกเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง สั่งเพิ่นเอาแบบเผ็ดๆเพิ่นว่าเอาแบบเผ็ดๆสามโลกคน อ๋อเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง อืม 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 เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ปกติร้านเพิ่นบ่ค่อยเผ็ดตำจังไดก็บ่เผ็ดมันเป็นแบบนัวๆหวานๆ เผ็ด อืมพี่น้องสีสันเป็นตาเผ็ด ไม่แต่พริกพี่น้อง นี่จะลองกินจะลองโชว์ให้พี่น้อง จะลองกินดูมะนาว เปลือกมะนาวว่าได้กินได้คือว่าเก่งที่สุดแล้ว นี่ จะอ้วก บ่ไหวพี่น้องมันขม ฟืนกินยังมันขมบ่ไหวจะอ้วก ขมขม บ่ไหวบ่ไหวฟืนกิน เผ็ด ไม่น่ากินเลย บ่น่าเอาไปกินเลย เออบ่ไหวบ่ไหว ขม โอเคพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบ่มีหยังหลายก็ได้แต่ ส้มตำกับปลาแห้งข้าวเหนียว โอ้ยขมขมคอ กินลูกมะนาว โอเคพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ ผม